เจริญในธรรม ผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะมนุษย์ ก็จะเฉลิมฉลอง วันปีใหม่ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะนั้น กาลเวลาที่หมดไปสิ้นไป อีกหนึ่งปี ก็บ่งบอกถึงอายุ ของเราแก่ขึ้น อีกปีหนึ่ง แล้วก็อายุ ก็ลดน้อย อายุของชีวิตก็เหลือน้อยลงไปเต็มที บุคคลผู้ประมาท ก็จะสนุกสนาน เพลิดเพลินลื่นเลง อยู่ในแสงสีเสียง อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส เพลิดเพลินอยู่ในการกินสุขดื่มเสพ ล้อชีวิตไปวันๆ ความสนุกสนานจากการกินสุขดื่มเสพนั้น มันก็เป็นเครื่องอยู่ของจิตวิญญาณ ของ สัตว์ และมนุษย์ทั้งหลาย ส่วนบัณฑิตผู้เห็นภัย ที่จะเกิดขึ้น กับชีวิตและสังขารนั้น จึง ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท โดยการเห็นด้วยปัญญาว่า สังขาร ล่วงโรยไปตามกาลเวลา ทรัพย์สินสลิงคารที่มีอยู่ ก็มีคุณค่า ตอนที่เรามีลมหายใจ พอหมดลมหายใจนั้นทรัพย์สินสลิงคาร สิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ก็ย่อม หมดความหมาย สรีรังอันว่าสรีระอันที่เราอาศัยแล้วนะ ย่อม เสสติจะนอนทับปฐวิงทึ่งแผ่นดิน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ ชุดโถอเปตวิญญาโน เมื่อวิญญาณไปปราศแล้วไปปราศจากสังขารนี้แล้ว คุณค่าก็หมดไปสิ้นไป สังขาร จิตที่บุคคลฝึกดี ผู้ไม่ประมาท จึงขนขวาย ในกิจที่ชอบ หลายคนมัวกินสุขดื่มเสพ เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณห้า พอสังขารล่วงโรยไป พอแก่ตัวไป ชราภาพไป ป่วยเจ็บ เป็นนู่นเป็นนี่ ก็ไม่ได้มีใครดูแล ไม่มีใครใส่ใจ ก็เพราะว่า เรา ทำ ไว้อย่างไร ผลมันก็เป็นอย่างนั้น ลูก หลายคน ที่ปล่อยให้พ่อแม่อยู่แบบอนาถา อยู่ แบบ <coughs> ทรมาน เพราะความผูกพัน ความเป็นพี่เป็นน้อง ความเป็นญาติ มันไม่ <coughs> สืบต่อไม่มีความหมาย เพราะไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควร ญาติก็ดี บุตรก็ดี ภรรยาก็ดี สามีก็ดี ถ้าไม่มีบุญ ต่อกัน หรือเขาเรียกว่า อภิชาตบุตร บุตรที่เกิดมาเพื่อช่วยวงตระกูลให้เจริญขึ้นให้ดีขึ้นนั้น หาได้ยาก <coughs> บุตรที่เป็นอภิชาตบุตรนะคือยังบิดามารดา ให้พบแสงสว่าง โดยเฉพาะ แสงสว่างทางโลก ก็คือทำให้พ่อแม่มีเกียรติยศเกียรติภูมิมีหน้ามีตาในสังคม ส่วนทางธรรมนั้น ก็ ช่วยให้ บิดามารดาเป็นผู้มีศีลมีธรรม บุคคลที่ตนีทีเหนียว ก็สามารถยังบิดามารดาให้รู้จักจาคะบริจาคทาน พ่อแม่ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็สามารถดึง ชักจูงชักชวนบิดามารดาให้มาถือศีลประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี่เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรมีกุศโลบายมี <coughs> วิถีทางแนวทางที่จะยังตระกูลให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่เขาเรียกว่า อภิชาตบุตร ประการที่สองก็คืออนุชาตบุตร บุตร อีกจำพวกหนึ่งก็คือบุตรที่ เกิดมาเพื่อช่วยดูแลบิดามารดาช่วยทำการงานแทนท่านไว้วางใจได้ปรงใจได้มอบหมายการงานใดก็ทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพวกนี้ จึงชื่อว่าเป็นอนุชาตบุตร เป็นบุตรที่ เป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาของวงตระกูลได้อยู่ ส่วนบุตรอีกจำพวกหนึ่งเขาเรียกว่าอวชาตบุตร บุตรที่ เกิดมาเพื่อทำให้บิดามารดา เสียอกเสียใจเสียเกียรติยศ เสียชื่อเสียเสียง เพราะทำตัวเกกมะเร็กเกเร งาน <coughs> ก็ไม่เอาเรื่อง ชีวิตก็ไม่เอาถ่าน เกกมะเร็กเกเร กินเหล้าเมายา หาชื่อเสียมาให้แทนที่จะเป็นชื่อเสียง เพราะนั้นพวกนี้เรียกว่าอวชาตบุตร บุตรที่เกิดมาเพื่อทำลายวงตระกูลของตนเอง บุตรทั้งสามประการนั้น พระบรมศาสดาสรรเสริญ อภิชาตบุตรนั้นเป็นบุตรที่ยอดเยี่ยม ส่วนอนุชาตบุตรนั้นเป็นบุตรที่ดี ส่วนอวชาตบุตรนั้นเป็นบุตรที่ เลว เป็นบุตรที่ทราม ยังตระกูลให้ตกต่ำ เพราะในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นเราจะเชิดชูวงตระกูลของเราแบบไหนทำอย่างไร ก็อยู่ที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างไรก็คือ เราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและก็นิสัยใจคอเราได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราเพราะ เราทำเช่นไรเราก็มีผลเช่นนั้น คือทำที่ ทำลงไป มันก็ย่อมมีผลของมันตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นในวาระโอกาส <coughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จงให้น้อมจิตน้อมใจ ให้อภัยตัวเอง ส่วนที่ทำผิดพลาดด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม และขอขมากรรมตัวเองซะ แล้วก็ตั้งอธิษฐานใหม่ว่า เราจะทำอะไรให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลเรา เราจะทำอย่างไรทำให้เกียรติภูมิของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากไปแล้วได้ปลื้มใจกับ เราบ้างอย่างเช่นพระบรมศาสดาของเรา พอ พระองค์ประสูติได้7 วันพระราชมารดาก็ สวรรคต พอพระองค์ตรัสรู้แล้วก็เสด็จไปตามไปโปรดที่ดาวดึงส์นั่นจะเห็นได้ว่าความกตัญญูของ บุตรผู้เป็นอภิชาตบุตรนั้นแม้บิดามารดาของตนจะอยู่ ในฐานะใดก็ตามท่านก็ตามไปโปรดได้เพราะท่านมีบุญ มีวาสนามีบารมีเพียงพอที่จะเกื้อกูลวงตระกูลให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะฉะนั้น ก็ให้เราเดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา นั้น การที่ เราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต อีกหนึ่งปีอีกหนึ่งวัน สวดมนต์ข้ามปีเอาดีข้ามชาติ โดยเฉพาะสิ่งไหนที่มันทำให้ตระกูลเราตกต่ำทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ก็ให้เราได้เห็นโทษเห็นภัยแล้วก็ฝึกจิตฝึกใจ ข้ามให้พ้น จากวิถี เหล่านั้นให้ได้ ยิ่งฝึกยิ่งทำนะ ถ้าเราตราบใดเราไม่โอปนยิโกน้อมเข้ามาดูแลการประพฤติปฏิบัติดูแลพฤติกรรมของเรานั้นเราก็ไม่สามารถที่จะยังความเจริญให้เกิดขึ้นได้ เราจะรอคนนั้นทีคนนี้ทีชีวิตนี้คงไม่เพียงพอที่จะรอคนนั้นรอคนนี้ ถ้า เขาไม่ทำดีเราก็ทำดีไม่ได้ ถ้าเขาไม่ละชั่วเราก็ละชั่วไม่ได้อย่างนั้นก็ เป็นบุพกรรมวิบากของสัตว์แต่ละจำพวกที่จะต้องไปเป็นกรุ๊ปเป็นหมู่เป็นเหล่าไปเป็นคณะเป็น เหตุและเป็นผลของมันเหมือนกับวิบากบางสัตว์เกิดในปฏิรูปเทที่อยู่ในภาวะสงครามก็เล่าร้อนเดือดร้อน เกิดอยู่ในภาวะของความแห้งแล้งทุรกันดารน้ำท่วม ก็จะได้รับผล ต่อวิบากต่างๆในปฏิรูปเทนั้นๆ เพราะนั้นเนี่ยเราได้เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ ด้วยบุญกุศลที่ได้เป็นมนุษย์แล้วจะเกิดอยู่ในที่ไหนๆก็ตามขอให้เราตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจดูกายกรรมของเราวจีกรรมของเรามโนกรรมของเรา วันคืนล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำดีหรือยังวันนี้เราคิดดีหรือยัง วันนี้เราพูดดีหรือยัง คิดดีพูดดีทำดีเป็นหน้าที่ของบัณฑิต พูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเป็นหน้าที่ของคนพาลเพราะคนพาลก็จะพาลไปหาผิดพบบัณฑิตก็ บัณฑิตจะพาไปหาผล พบคนชั่วจะพาตัวอับจน สาธุชนจะคบ คนแต่ละคนก็ให้พิจารณาเพราะการคบกันมิตรดีสหายดี เป็นที่สุดของพรหมจรรย์เพราะฉะนั้น ปีใหม่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายผู้มีบุญก็ขอให้บุญนั่นแหละเป็นมิตรสหายที่ นำพาท่านไปสู่ความเจริญไปสู่ความ ผาสุกยิ่งขึ้นไป สิ่งหนึ่งประการใดที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วก็ขอให้สมปรารถนา ด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีด้วยกัน ทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ